เรามาอยู่กันในเกม Steal a Brainrot เกมที่มีแต่คนดีๆ คอยแบ่งปัน Brainrot ให้กับเรา ถึงแม้เขาจะไม่ค่อยเต็มใจก็ตาม พอเขาแบ่งปัน Brainrot ให้กับเราเนี่ยเขามักจะถือไม้แล้ววิ่งตามเราอยู่เสมออุ้ย และในวันนี้ผมจะมาปลดล็อกอาวุธระดับสุดท้ายโดยการ rebirth นี่เพื่อให้ได้ paintball gun สีเขียว ผมขาดเงินอีกประมาณ3 billion มันจะเป็นมากที่ผมต้องมี Brainrot ระดับ Secret หรือว่า Brainrot God ระดับโหดๆขึ้นไปนะผมจะให้ดูความแตกต่าง ถ้าเป็น Brainrot God ธรรมดาเนี่ยมันจะได้วินาทีละประมาณ 20,000แต่ถ้าเป็น Brainrot ระดับ Secret เนี่ยมันจะได้ประมาณวิละประมาณ 200,000นะผมมันห่างกันประมาณ 10 เท่าแต่ถ้าเป็น Tralalero Tralala Rainbow เนี่ยมันจะได้วิละประมาณ 500,000เนี่ย Tralalero Tralala Rainbow เนี่ยถือว่าเป็นตัวที่ดีมาก ผมต้องการทรัพยากรเงินอีกจำนวนมากนะผมย้ายเหมือนเดิมนะผมย้าย Brainrot ของผมทั้งหมดเนี่ยไปไว้ในบ้าน JBB2 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไปดูว่าวันนี้ผลประกอบการเราจะเป็นยังไงไปลุยกันเลย ใส่เขาใส่นะปั๊บนี่ไปเลยโอ้โหเหมือนบ้านหลังนี้เขาจะมีของดีนะผมเป็น Brainrot ระดับ Secret เป็นโอ้โหแมงกะพรุนสีม่วงนะผมโอ้โหระดับนี้ต้องใจเย็นๆนะผมไม่งั้นเขาจะออกเกม <laughs> 30 วิโอเคผมต้องไป setting ละใช้วิชานินจา JB นินจา JB เฮ้ยจ้า ปึ๊บโอเคแล้วก็หายตัวก็ดูสิเท่าไหร่5 4ไปเลยเฮ้ยซุปเฮ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้วอะไรมาเลยแมงกะพรุนสีม่วงแมงกะพรุนสีม่วงอุ้ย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 ได้แล้วได้แล้วได้แล้วอุ้ยแถบเยอะเลยแถบเยอะเลยเฮ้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 ยโอ้โหบ้านผมใกล้เขาผมบ้านผมใกล้เขาผมเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โหแมงกะพรุนสีม่วงโอ้โหตัว
Graipus Medussi.
secret ระดับสุดยอด อย่ารอช้าผมแล้วให้น้อง JBV2 เอาไปเก็บในคลังเลยJBV2 ก็เล่นด้วยผมนี่แหละ เอาไปเก็บเลยนะเอาไปเก็บเลยมาละมาละมาละเอาไปเก็บเลยไปเก็บเลยจึ๊บนี่เราไปดูกันดีกว่าโอ้โห แมงกะพรุนสีม่วงนะผมมันเป็นตัวที่หายากเกือบจะที่สุดในเกมแล้วผมเป็นรองแค่ Brainrot ร่างรวมนะผมอ่ะนี่แมงกะพรุนสีม่วงโอ้โห สุดยอดเลยไป เราไปหาต่อดีกว่าว่าเราจะได้ตัวที่มันเจ๋งๆหรือเปล่าผมได้เปลี่ยนตัวละครตัวเองให้แกอุ้ย <laughs> อะไร ผมได้เปลี่ยนตัวละครตัวเองให้กลายเป็นทุ่งทุ่งทุ่งสะโฮนี่ครับมีกระบองด้วยจึ๊บ จึ๊บนี่แกทำอะไรเนี่ยฮะเอามา อุ้ยไม่โดนไม่โดนจึ๊บบ้านหลังนี้เพิ่งมาใหม่ผมมี Brainrot God แต่บ้านเขากับบ้านผมเนี่ยไกลไกลเดี๋ยวผมวาง trap ตรงทางเดินก่อนเขาวิ่งตามจึ๊บ จึ๊บหายตัว5
Crabracadabra.
3เฮ้ยจึ๊บปึ๊บปึ๊บเรียบร้อยไปเลยไปเลยไปเลย เราก็วิ่งเลาะมาตรงนี้นะผม
Cocofanto elefanto.
ไม่ให้เขาวิ่งตามถ้าเขาวิ่งตามเขาจะโดนกับดักนี่ รับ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  โอ้โหจะทันไหมเนี่ยจะได้ไหมเนี่ยจะได้ไหมเนี่ย <laughs> มันไกลจากกันมากเลยอะ เฮ้ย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 มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โหกี่คนเนี่ย เกือบถึงแล้ว โอ้โหอีกนิดเดียวผมมันไกลมากเลย <laughs> บ้านหลังนี้เขามีอูดินดีดีดุนนะผม อีกประมาณ80 วิโอเค เจ้าของเขาน่าจะเป็นคนนี้นะวางจึ๊บ ปึ๊บแล้วก็หายตัวโอเค อีกประมาณ50วิ โอเคผมอยากได้ข้างบนนะผม
Nubini Pizzanini.
ได้ข้างบนอยากได้ข้างบน เฮ้ยจึ๊บวิชานินจาทุ่งทุ่งตึ๊บ โอเค เราเข้าไป อุ้ยมีคนมาปล้นบ้านผม ถ้าขโมยจากข้างบนเนี่ยน่าจะมีโอกาสได้อยู่ถ้าผมได้ผมจะเดินเลาะออกไปข้างหลังแล้วก็เข้าบ้านตัวเองตรงนู้นนะผม 5 4 3ไปละ
Odin din din dun.
ไปละไปละ ไปแล้วผมไปแล้วไปแล้วไปแล้วเดินเลาะเราต้องเดินเลาะเราต้องมี ศิลปะในการซ่อนแอบ เขาหาผมอยู่ครับผม หาผมอยู่เขาหาผมอยู่ไม่เจอหาไม่เจอเขาไปแล้ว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  นี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้เปล่าได้เปล่าได้เปล่า Mission Impossible ว่ะเขาไม่เห็นเขาไม่เห็นเขาไม่เห็น เฮ้ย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 โอ้โหอูดินดินดินดนโอ้โห อูดินดินดินดนมาดินดินดินดน Mission complete นี่ อุ้ยเขาออกเลยโอ้โหออกเลย มันเป็นเกมนะครับน้องอย่าว่าพี่เลย <laughs> ผลประกอบการของเราอุดินดินดินดุนนี่ต้องรบกวนน้อง JBV2 อีกแล้วนี่ไปเอาไปเลยน้อง จึ๊บนี่ยกไปแล้วยกไปแล้วไปเอาไปเก็บเอาไปเก็บ ใส่ไว้เลย จึ๊บนี่ผมมีอูดินดินดินดุน3ตัวแล้วผมน่าจะอยู่ข้างบน น่าจะอยู่ข้างบน นี่ ไปเราไปหากันต่อว่าเราจะได้ตัวอะไรเพิ่มหรือเปล่าวันนี้ใจมาใจมานี่13วิ ประมาณ10 วิ
Liri larila.
10 9 8 7 6 5 3 2เอาเลยฮึบ ไปละโอ้โหไม่ทัน แต่แล้วไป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 แล้วไม่ครับโอ้โหไม่ใช่ไม่ทันเขาออกเกมนะผมต้องเนียนเนียนเนียนมาอยู่กับบูรี่บาโลนี่ลูลีลี่ตรงนี้ให้เจ้าของใหม่เขาไม่สงสัยนะผม
Cocofanto elefanto. Luli loli.
ให้เจ้าของใหม่เขาไม่สงสัยนะผม
Bombardiro
แล้วถ้าประตูมันเปิดเนี่ยเราก็จะได้นะผม ถ้าไม่มีคนมาตีเราระหว่างทางนะ เราก็จะได้นะผม ไปแล้ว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  ไปแบบงงๆไปแบบงงๆโอเค น่าจะได้นะ ถ้าไม่มีใครมาทุบหลังเรา นี่ <laughs> โอ้โหได้เป็นหลอดแบบงงๆนี่บ้านนายพลเมืองดีนะผมที่บ้านเขากับบ้านผมเนี่ยมันไกลกันมากเอาเลย เอาเลยจึ๊บโอเค ช้าง diamond ไปละช้างมะพร้าวแบบ diamond โหมันไกลมากเลยอะไม่รู้มันจะได้หรือเปล่า
Cocofanto elefanto.
<laughs> แล้วก็มีพลเมืองดีอีกมากมาย ไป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  พลเมืองดีอีกมากมาย <laughs> ลบลบลบโอ้โห โอ้โหมันไกลนะผมถ้ามันไม่ไกลเนี่ยมันน่าจะได้บ้านหลังนี้เขามีทาราเลโลทาราล่านะผม40วิ เฮ้ยติดกับบ้านผมเลยแต่ลืมล็อกแต่ลืมล็อก <laughs> โอ้โหเขาเอาป้อมปืนไปวางแล้วนะผมน่าจะยากละผมน่าจะต้องขึ้นชั้น2แล้วล่ะ เอาเลยนะผมเอาเลยเอาเลย เอาละ
Girafa celeste.
เอาละ โอเคได้ เราลองซุ่มนะผมซุ่ม ใช้ศิลปะในการซ่อนตัว ให้เขาไม่รู้ให้เขาแบบสับสนเอ๊ะมันอยู่ไหนวะอะไรอย่างงี้ เขาตีอยู่ผมไปละผมไปแล้ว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 เฮ้ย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  ได้เฉยเลยจีราฟแตงโมนะผม โอ้ยโดนขโมยยีราฟไปแล้วโดนขโมยยีราฟไปแล้ว
Bananita Dolfinita.
เกือบโอ้โหบ้านหลังนี้เขามีจีราฟแตงโมนะผมเจ้าของชื่อสปอนบ๊อบนายชอบดูสปอนบ๊อบเหรออ่ะ เราก็ชอบดูเหมือนกันนะนี่ บ้านเขากับบ้านผมห่างกันหนึ่งหลังคาเรือน
Monchello.
3 2เฮ้ยจะปึ๊บปึ๊บไปแล้วไปแล้วไปแล้วแล้วจีราฟแตงโม
Girafa celeste.
ได้ป่ะได้ป่ะได้ป่ะ อุ้ยไปแล้ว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  อ้อมผมอ้อมข้างหลัง อ้อมข้างหลังไปเลย มาแล้ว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 ได้ป่ะได้ป่ะบอกว่าเขาจะไม่ตามมานะเฮ้ยจึ๊บเฮ้ยจึ๊บเฮ้ยจึ๊บจึ๊บอุ้ย มาตาม <laughs> มาตามมาจนได้บ้านหลังนี้เขามีน้องช้างมะพร้าวนะผมประมาณ10 16อ่ะ แต่เขาอยู่ไกลบ้านผมแบบมากเลยนะผมแต่เราต้องเสี่ยงดูมันจะได้ป่ะ ซึบปึ๊บปึ๊บอ่ะเรียบร้อย ไปละไปละ
Cocofanto Elefanto.
โคโคฟันโตเอเลฟันโตต้อง อ้อมไปข้างหลังแล้วผม เพื่อความแนบเนียน พลเมืองดีมันเยอะช่วงนี้ อ้อมไปข้างหลัง พลเมืองดีมันเยอะนะครับผม ไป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  อ้อมไปสุด อ้อมไปสุด ให้มาสงสัยว่าเอ๊ะ พี่เขาไปไหนแล้วอะไรอย่างเงี้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้วได้เปล่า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 เฮ้ยเฮ้ยโอ้อยู่ไกลมากเลยเหรอ <laughs> อยู่ตรงนู้นเนี่ย เดินตรงนี้เดี๋ยวโหอ้อมมาไกลมากได้อยู่เลยผมโอ้โหเป็นไปได้ โอ้โหเป็นไปได้ อุ้ยบ้านหลังนี้เขาเพิ่งมาใหม่นะผม
Bananita Dolfinita.
มีจีราฟ ปาซิเลสเตแบบ diamond นะผมเดี๋ยวก็เรียบร้อยครับ ซึบปึ๊บปึ๊บอ่ะเรียบร้อยอ่ะเรียบร้อยเรียบร้อยครับผมไปละไปละไปละ
Girafa celeste.
ไปแล้วไปเร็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 วอ้อมข้างหลังอ้อมข้างหลังเฮ้ยจะปึ๊บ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 ได้หรือเปล่าได้หรือเปล่าได้หรือเปล่าเฮ้ยเฮ้ยจะปึ๊บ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 อะไร mission impossible ได้โอ้เอาออกไปแล้วโอ้ อาจจะเสียใจแล้ว เดี๋ยวว่าพี่เลยนะมันเป็นเกมนะผมมันเป็นเกมให้ขโมยอ่ะอุ้ยบ้านหลังนี้อุดินดินดินดุลมาดินดินดินดุล ขออุดินดินดุลได้ไหมเดี๋ยว ไม่ทันเดี๋ยวเมื่อกี้ถ้าทันเนี่ยเราจะได้อุดินดินดินดุลเพิ่มนะเมื่อกี้ เดี๋ยวเอากันชานินจาเจบี จึ๊บเข้าไป วิธี5ประมาณ5ของ5เอาเลย4 3 2 1ไปเลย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 ครับผมไปเลยอุ้ยอุดินดินดุนอุดินดินดินดุนมาดินดินดินดุนไปแล้ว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 อ้อมอ้อมอ้อม
O din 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 dun.
เอ๊ะมาลงอุ้ยตามมาจนได้ โอ้โห ขนาดแบบอ้อมมันเนียนๆตามมาจนได้นะผม เกือบได้แล้วผมจะแบ่ง brainrot เนี่ยให้กับน้องๆเขานะผมอ่ะผมจะแบ่งให้หมดเลยช้างมะพร้าวกับ
Borbaloni lululolo.
จีราฟแตงโมข้างบนเนี่ยผมจะแบ่งให้น้องๆเขาเลยนะครับผมอ่ะเชิญเชิญเชิญแจกแจก มาเลยมาเลยมาเลยแจกแจก ไปไปไปลุยลุยลุย ลุยครับผมลุยครับผม ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเอาไปแล้วผมคนนี้ จีราฟแตงโมจีราฟฟาชิเลสเต้เอาไปแล้วเอาไปแล้วเอาไปแล้ว น้องของเราน้องของเราเอ้าน้องของเราหาน้องของเราเอาไปแล้วผมจีราฟฟาชิเลสเต้ แบบ diamond โอ้โหเห็นแล้วมันปวดใจเหลือเกินแต่ก็ไม่เป็นไรเราให้แฟนคลับเรา นี่เอาไปน้อง แต่เห็นแล้วพี่ก็ปวดใจ ไปแล้วไปแล้วคนนี้ไปแล้วผม ช้างมะพร้าวเอาไปเลย เอาไปเลยครับน้อง เก็บไว้ดีๆนะจ๊ะเอาไปแย่งเขาอีก ดูสิใครจะได้ใครจะได้เอ้าน้องเขาโดนแย่ง น้องเขาโดนแย่งแล้วผม ไปแล้ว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  พี่โก้คาเมโลก็ไปโอ้โหไปแล้วไปแล้วคนนี้คนนี้ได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 ้เปล่าคนนี้ได้เปล่า จะได้เปล่าจะได้เปล่าจะรอดเปล่าจะรอดเปล่า โอ้โหเดินมาไกลมากโอ้เขาเอาคืน นี่คือช้างของเขาเนอะที่ผมไปขโมยมาโอเคเขาช้างคืนแล้วนะผมไปขโมยเข้ามาแล้วเขาก็เอาช้างคืนโอเคไม่เป็นไรหายกัน <laughs> การโบฟุตโตติโลก็ โอ้ไปหมดเลยผม ฟิโก้คาเมโลไปแล้วเปล่าไปแล้วเปล่า โอ้ฟิโก้โอ้เกลี้ยง น้องเขาเอาไปเกลี้ยงเลยโอ้โหเห็นแล้ว ไม่เป็นไรเดี๋ยวว่าแจกเข้าไปนะผมเรียบร้อยเกลี้ยงเลย เกลี้ยงเลยนะผมอ่ะ สำหรับคลิปนี้ ผมขอตัวลาไปก่อนนะผมขอขอบคุณที่ติดตามรับชมถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับอ่ะแล้วเจอกันใหม่ <laughs> คลิปหน้าในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้บ๊ายบายแล้วเจอกันนะผมบ๊ายบาย